ผมไม่สนแล้วว่าใครจะคิดยังไงผมไม่แคร์แล้ว ผมชอบคุณ เรามาคบกันนะเป็นแฟนกันนะ ว่าไงจิ๋ว
ขอโทษค่ะ เชฟขอโทษค่ะ ขอโทษนะคะเชฟขอโทษนะคะขอโทษค่ะ
จิ๋วจิ๋ว จิ๋วเดี๋ยวก่อนสิจิ๋ว จิ๋วจิ๋วเดี๋ยวก่อนจิ๋ว เมื่อกี้ไม่ใช่บรรยากาศพาไปนะ
ค่ะ
คือครั้งนี้ไม่ใช่ความผิดพลาด
หนู
เออผมรู้ว่าช่วงนี้ผมทำตัวแปลกๆจิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว แต่ผมจริงใจนะ
คือ
เฮ้ย คุณยังไม่รู้อีกเหรอว่าผม ผมชอบคุณ นายอาทิตย์ชอบคุณได้ยินชัดหรือยัง ผมไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่นะ จะตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเจอกันหรือว่า ตั้งแต่ที่คุณเปลี่ยนเป็นสาวคลั่งรักอาจจะเป็นเมื่อวานนี้หรือวันนี้ผมก็ไม่รู้ แต่ที่ผมรู้แน่ๆตอนนี้ คือผมอยากเจอคุณตลอดเวลา แล้วพอไม่เจอคุณ ผมก็ใจไม่ดีเลยอะ ผมไม่สนแล้วว่าใครจะคิดยังไงผมไม่แคร์แล้ว ผมชอบคุณ เรามาคบกันนะเป็นแฟนกันนะ ว่าไงจิ๋ว
ขอบคุณค่ะ
ฮะขอบคุณเหรอ
ค่ะเอ้ยไม่ใช่ คือ คือ
คุณตกลงใช่ไหม
ค่ะ ค่ะเชฟ ค่ะเชฟ
ตื่นเต้นจะแย่
มันจะรีบกลับบ้านอะไรของมันนักหนาวะ ขอเปิดดูก่อนก็ไม่ได้ แต่ก็เอาวะเดี๋ยวไปดูที่สอนอเลยก็ได้จะได้รู้พร้อมกันกับหมวดไปเลยว่าไอ้สารเลวนั้นเขาเป็นใคร เฮ้ย อะไรวะ ตกใจหมดเลย เป็นอะไรวะ เฮ้ย อุ้ย นี่ก็เพิ่งเปลี่ยนไดสตาร์ทมานะเนี่ย ทำไมเกเรนักวะไอ้ลูกชายเอ้ย อะไรวะเนี่ย สายอะไรวะเนี่ย อ๊ะ